สวัสดีครับ ผมคุย เบ็ดตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้นะครับก็ได้ผ่านมาที่จังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งในจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ มีบ่อตกกุ้งบ่อหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลย แล้วก็มีเพียงบ่อเดียวนะครับในจังหวัดนี้ ชื่อว่าบ่อต้นขาม อยู่ข้างแม่น้ำน่านครับ วิวธรรมชาติสวยมาก บรรยากาศแสนสวย สวยมากครับ เป็นบ่อที่สวยมาก น่านั่งพักผ่อน น่ามาตกกุ้ง ใครผ่านมาที่จังหวัดอุตรดิตถ์ก็เชิญแวะด้วยนะครับ พอผมประกอบเสร็จนะครับ ผมก็ทิ้งลงไปเลยครับ ทิ้งเหยื่อลงไปเลย บ่อนี้ใช้สายประมาณหนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซนนะครับ ถ้าจะมาก็เตรียมสายให้พร้อม ตัวแรกก็ วืดไปครับ พอตัวแรกวืดไปผมก็ทำการเกี่ยวเหยื่อครับ เกี่ยวเหยื่อ แล้วก็จิ้มที่หัวเชื้อน้ำแล้วก็หัวเชื้อผงให้เป็นก้อนใหญ่ๆเลยนะครับ ตามครับตัวเดิม เห็นไหมครับ พอมีน้ำหนักเราก็ยกเลยครับ วันนี้ผมเล่นยกนะครับ เราก็ค่อยๆดึงกุ้งขึ้นมาครับ พอกุ้งหมดแรง เราค่อยๆถอยคันมา อย่าจับสายเด็ดขาดนะครับ ดูตัวนี้ครับ เกาะที่ปลายหนวดครับ ปลายหนวดเล็กๆอะครับ เห็นไหมครับ เกาะที่ปลายหนวดไม่คมจริง ไม่เกาะที่ปลายหนวดนะครับ โอ้โห โคตรคมนะครับ เบ็ดตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งคมทั้งบาง ดูครับ คมขนาดไหน เกาะที่ปลายหนวด อีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่ง ต้องจ้องเขม็งเลยครับ เพราะว่าผมใช้ทุ่นเล็ก ตัวนี้ก็ ไม่มีน้ำหนักก็วางไป พอเขามาปล่อยกุ้งครับ จังหวะเตะลูกโทษ ผมก็ปล่อย ทุ่นลงไปเลยครับ ปล่อยเบ็ดลงไปเลย พอปล่อยเบ็ดลงไปก็มีอาการครับ จมค้างอย่างนี้จะได้หรือเปล่า จังหวะเตะลูกโทษยกเลยครับ โอ้โห ได้มาอีกตัวครับ ปล่อยไปอีกครับ ช่วงนี้ต้องทำเวลาครับ นาทีทอง วัดครับ เบาไปครับตัวนี้ ปล่อยลงไปอีกครับ ช่วงนี้เป็นนาทีทองครับ จมแล้วครับ ยกขึ้นมาเลยครับ เอ็นตึงครับ เอ็นตึงแล้วผมก็ยกขึ้นมาเลยครับ วันนี้เล่นสไตล์ยกถอยคันนะครับ ดึงกุ้ง พอกุ้งหมดแรงแล้วเราถอยคัน อย่าจับสายเด็ดขาดนะครับ อย่าจับสายเด็ดขาด เพราะว่าพอกุ้งเต้นออกไปเนี่ย หรือกุ้งดีดออกไป ความโค้งของคันหรือ power lift จะช่วยให้กุ้งไม่หลุดนะครับ นี่คือการนำกุ้งเข้าหาฝั่งหรือว่าการจัดการกับตัวกุ้งนะครับ ผมก็จุ่มหัวเชื้อลงไปครับ จุ่มหัวเชื้อลงไป วันนี้มีเวลาน้อยครับ มีเวลาแค่ชั่วโมงเดียว พอดีเป็นทางผ่านนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์ ต้องรีบไปที่จังหวัดลำปางแล้วก็เชียงใหม่ อันนี้นะครับผมปล่อยไปที่ออกนะครับ แล้วก็ให้ออกพาพาทุ่นของเราเนี่ย ลอยออกมานะครับ ค่อยๆลอยออกมาเห็นไหมครับ มันจะค่อยๆลอยออกมาครับ พอลอยออกมานะครับ มันก็จะหาตัวกุ้งบริเวณรอบออกนะครับ เพราะว่า รอบบริเวณออกเนี่ยจะมีกุ้งเยอะ กุ้งมันชอบออกซิเจนครับ เนี่ยครับ พอมันเจอกุ้งนะครับ เห็นไหมครับ พอมันเจอกุ้ง มาเห็นไหมครับ มันค่อยๆไปแล้วครับ ไปข้างๆสวนออกไปอย่างนี้แสดงว่าเป็นกุ้งแน่นอนครับ เราทำการล้างสาย ล้างสายไว้นะครับ เห็นไหมครับ จมไปแล้วไปแล้ว จะไปจากเราแล้วล้างสายให้ตึงครับ ล้างสายให้ตึง กระตุกเบาๆครับ เรียบร้อยครับ สไตล์ครูเอเบ็ดตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งตัวครับ อันนี้คือการใช้ออกเคลื่อนที่ตัวเบ็ด นะครับ เราจุ่มตัวเบ็ดไปบริเวณออกแล้วก็ใช้ออกพัดไปนะครับ ทะลุปีครับ กระตุกเบาๆ สังเกตดูเมื่อกี้ผมยกเบาๆเลยนะครับ ไม่ได้ตวัดไม่ได้วัดแรงเลยนะครับ ทะลุปีครับ เบ็ดตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คมมาก ใช้เบ็ดของโอนเนอร์ครับ ใช้เบ็ดของโอนเนอร์เล็บเหี่ยว เบอร์เก้าครับ กุ้งใหญ่กุ้งเล็กซัดได้หมดครับ ไม่ต้องเป็นห่วง โคตรคมครับ แล้วทุกครั้งที่ผมไปตก ผมจะใช้เบ็ดใหม่ทุกครั้งนะครับ เพราะว่า เบ็ดมันจะได้คมนะครับ จะได้ทำงานได้เต็มที่ สำหรับบ่อนี้นะครับ ผมก็มีเวลาไม่มากก็นั่งตกได้แค่ชั่วโมงเดียวนะครับ แล้วก็ มานั่งพักผ่อนกินข้าวนะครับ ใครที่ผ่านมาจังหวัดอุตรดิตถ์ เมืองลับแลนะครับ ต้องแวะครับบ่อนี้มีบ่อเดียวเท่านั้นในจังหวัดอุตรดิตถ์ สำหรับกุ้งที่ทำได้กุ้งที่ได้นะครับ เราก็มาทำอาหาร อันนี้ไม่ใช่กุ้งผมนะครับ เป็นภาพในเพจของบ่อ ต้องขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยนะครับ ซึ่ง ใช้อุปกรณ์หรือใช้ภาพจากเพจของบ่อ บรรยากาศก็ น่านั่งครับบ่อกว้างครับ โปรโมชั่นตก สาม ชั่วโมง ฟรีครึ่งชั่วโมง นะครับ ส่วนกุ้งที่ได้ก็นำมาทำอาหารในราคาย่อมเยา นะครับ เมนูละ ห้าสิบ บาท กุ้งนะครับ ปล่อยรองพื้นเยอะพอสมควรแล้วก็เราจะปล่อยกุ้ง ทางบ่อจะปล่อยกุ้งทุกๆครึ่งชั่วโมง แล้วก็ทางบ่อก็มีกิจกรรมการแข่งขันเรื่อยๆครับ มีภาพการแข่งขัน มีจัดแมตช์การแข่งขันเรื่อยๆ ใครสนใจอยู่ในพื้นที่หรือใครที่ผ่านมาทางจังหวัดอุตรดิตถ์ก็ฝากบ่อนี้ด้วยนะครับ บ่อต้นขาม ตกกุ้ง บ่อตกกุ้งต้นขาม บรรยากาศดีมากครับ ฝากด้วยนะครับ ส่วนใครสนใจอุปกรณ์ตกกุ้งครูเอก็สามารถโทรได้ครับที่ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สวัสดีครับ